สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่อยากเสริมดวงชะตาทางด้านความรักนะคะเดี๋ยวก็จะมีตัวช่วยที่จะเสริมดวงทั้งทางด้านความรักสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะสำหรับคนโสดก็จะเป็นเครื่องรางตัวนี้ที่ชื่อว่า Love Romance นะคะ ก็จะผ่านพิธีการพิธีศาสตร์สายขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่ส่วนใหญ่เอาไปก็มักจะได้ผลก็จะมีคนเข้ามาหรือว่าอาจจะมีคน ได้ต่อยอดดูใจกันเป็นแฟนกันนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลนะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่เป็นอันนี้นะคะ เป็น Love Passion นะคะ คนมีคู่ก็จะทำให้ความรักมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการทะเลาะนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถออเดอร์ได้ที่ไลน์มุมบนด้านซ้ายได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องของการดูดวงของเรากันบ้างนะคะ วันนี้นะเราก็ติวขออนุญาตวางอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะคะ อืม นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะ หัวข้อที่เราจะมาดูดวงกันก็คือ เขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ โดยที่จะแบ่งออกเป็นสี่กองคือ ผีเสื้อสีชมพู ผีเสื้อสีส้มเหลือง ผีเสื้อสีฟ้า แล้วก็ผีเสื้อสีส้มดำนะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครชอบอันไหนนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่พอมีเวลานะคะ รบกวนช่วยทำ time stamp ให้เตียวนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ไปใช้ time stamp ของเพื่อนที่มีน้ำใจที่ทำ time stamp ให้เรา อย่าลืมกด love หรือว่าขอบคุณเขาด้วย เพราะว่าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจทำให้เรานะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลการทำนายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองแรกหรือว่าใครที่เลือกน้องผีเสื้อสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงนะคะ กับคำถามที่ถามว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ เขาคิดว่าเราเป็นคนยังไง ขอดูหน่อยสิ อืม เขาคิดว่าเราเป็นคนแบบไหนนะ Journey นะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือว่าชอบท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักความก้าวหน้าในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบกระตือรือร้นนะคะในสายตาเขา แต่ว่าบางทีเราก็ดูเหมือนว่าเหมือนเราจะมีกำแพงหรือว่าเรามีความลับอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขายังเข้าไม่ถึงเรานะคะ แต่เขาคิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีนิสัยดี มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้คนนึงเลย นิสัยใช้ได้คนนึงเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะเป็นคนที่ค่อนข้างปกป้องคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะคนที่รัก เช่น คนในครอบครัว เพื่อนรัก แฟนนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้เป็นคนที่ค่อนข้างปกป้องเพื่อนพ้อง หรืออีกอีกอย่างหนึ่งอาจจะตีความได้ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เป็นลักษณะนี้เขาก็มองลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ขอดูหน่อยว่าเขาคิดยังไงกับเรานะ balance เขาพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้มันค่อนข้าง balance นะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะทำให้แบบ คือตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาชอบเราแหละนะคะ แต่ว่าเขาอยากให้ความรู้สึกระหว่างเรากับเขาเนี่ยเป็นความรู้สึกที่สดใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่มีความน่าเบื่อนะคะ มีลักษณะของการที่ให้เกียรติกันและกัน เขาค่อนข้างมองมองเราแบบค่อนข้างมองเราว่าเป็นคนที่น่าให้เกียรติคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่ดีคนหนึ่งนะคะ เขาค่อนข้างที่จะอยากที่จะมารู้จักเรามากขึ้น หรือว่าอยากพูดคุยกับเรามากขึ้น เขารู้สึกว่าการที่เขารู้จักเราเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้คิดที่จะบังคับขู่เข็ญหรือว่าห้ามคุณนะคะ คือเขายังชอบที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต อยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากให้คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะควรให้เกียรติคุณนะคะ แล้วคือตอนนี้เขาก็พยายามให้เกียรติคุณอย่างเต็มที่ด้วย แต่ว่าในความที่เขาชอบคุณเนี่ยนะคะ อันนี้คือเป็นลักษณะของการที่เขาบอกบอกค่อนข้างเห็นค่อนข้างเห็นนะว่าเขาชอบนะคะ แต่ว่ามันเป็นความชอบที่ให้อิสระนะคะ ให้อิสระในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ไม่ชอบนะ คือเขาชอบแต่ว่าเขาไม่บังคับ คือถ้าเราอยากทำอะไรเราก็สามารถทำได้ เขาค่อนข้างที่จะเชื่อใจ โดยเฉพาะไพ่อันเนี้ยนะคะ สองอันเนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะเชื่อใจเรามากๆเลยนะคะ สองอันนี้นะคะ เป็นการที่ให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติว่าเราจะทำอะไรก็ได้และค่อนข้างเชื่อใจให้อิสระเราค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับเราถือว่าดีนะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะ เฟอร์มาตานะคะ Universe Time Beginning และ Reborn โอเค ความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอีกหนึ่งเดือนนะคะ คือนับจากณวันที่คุณดูณวันนี้นะคะ ไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันจะอยู่ในขั้นที่แบบลึกซึ้งอะไรมากไหม มันจะเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมากกว่า ไพ่ Beginning มันยังบอกว่าคือณเวลาเนี้ยเรารู้จักกันเยอะนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มากพอ มันยังอยู่ในระดับขั้นที่เป็นเขาเรียกว่าเบื้องต้นอยู่นะคะ แต่ว่าความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่สดใหม่ นะคะ มันจะไม่ค่อยมีเรื่องของการเบื่อกันเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามันมีความรู้สึกของการเบื่อกันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามไม่ให้เกิดความเบื่อเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่รีบอร์นมันเกิดขึ้นนะคะ มีการพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้มันสดใหม่อยู่ตลอดเวลา ให้เวลากันและกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีลักษณะของการที่ค่อยๆเรียนรู้กันมากขึ้น ไพ่เฟอร์มาต้ามันเป็นไพ่ที่มันเหมือนลับก็จริงนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่ไม่มีอะไรแกว่งอ่ะ มันเป็นลักษณะของการที่มั่นคงมากกว่านะคะ แล้วก็ Universe มันเป็นไพ่แสดงออกถึงเรื่องของการดึงดูดอะนะคะ ฉะนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เรามาดูกันต่อว่าราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักของเราเนี่ย มีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักของเรา คือธาตุลมนะคะ คือตุลกุมเมถุนนะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ราศีตุลนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนำโชคทางด้านความรักของคุณกับเขากันบ้างนะคะ ว่าควรจะเป็นวันไหนนะ ขอดูหน่อยสิ วันพุธนะคะ ถ้าอยากชวนกันไปเดท อยากจีบ อยากที่จะดูแลความรู้สึกกันมากขึ้น แนะนำว่าวันพุธเป็นวันที่ดี ลองดูนะคะ โอเค ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ เวลาคลิปหน้ามีการอัปโหลดดวงใหม่ๆ มันก็จะแจ้งเตือนไปที่คุณทันทีเพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่ง แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกองที่สองกันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีส้มเหลืองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันนะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ เขาคิดว่าเราเป็นคนยังไง อาจิตาโต้เราเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงสดใสนะคะ อยู่ด้วยเรารู้สึกดีนะคะ อยู่ด้วยเรารู้สึกพึงพอใจ แต่ว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวหรือว่า เซนซิทีฟ นะคะ มีอะไรมากระทบจิตใจเราค่อนข้างที่จะเอ่อเสียใจง่ายนะคะ ให้ระวังเรื่องของความ sensitive นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสุขอะนะคะ เหมือนเวลาที่เขาอยู่กับเราหรือเขานึกถึงเราเขาค่อนข้างที่มีความสุข เขารู้สึกว่าเราอะเป็นคนที่ค่อนข้างสายลุยนะคะ คืออาจจะไม่ได้แบบสายสตรองอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นลักษณะของการที่ถ้าเจอปัญหาอะไรเราพร้อมที่จะพุ่งชน เราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น หรือว่าเป็นสายที่เรียกว่ากัดไม่ปล่อยนั่นเองนะคะ เขาค่อนข้างมองว่าอยู่กับเราแล้วสดใสอ่ะ อืม นะคะ มองว่าเราเป็นคนที่สดใส เรามองว่าเราเป็นคนที่ร่าเริง มองว่าเราเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วน่าจะสนุกดีนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองเรานั่นเองนะคะ เขาคิดว่าเราเป็นคนลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับเรานะ แล้วเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ขอดูหน่อย อืม โอเค friends ติวหยิบชานิดนึงเพราะว่าไพ่ร่วงต้องขออภัยในความ เลทนิดนึงนะคะ ก็เขายังคิดว่าเราอะอยู่ในลักษณะของความเป็นเพื่อนอยู่นะคะ ระหว่างเรากับเขาอาจจะต้องอาศัยเรื่องของการจูนกันนะคะ อาจจะต้องมีลักษณะของการจูนกัน แล้วก็มีการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่คิดว่าเราอาจจะเป็นคนที่คบกันได้นาน รู้จักกันได้นานนะคะ อาจจะเป็นแบบคนที่แบบว่าเออเป็นเพื่อนกันได้นาน มิตรภาพน่าจะคงอยู่ยาวนาน หรืออีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ ห่างกันนะคะ ไกลกันนะคะ อาจจะเป็นอยู่คนละประเทศ อยู่คนละถิ่น อยู่คนละที่ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่เข้าถึงเราได้ไม่หมดนั่นเอง ฉะนั้นเขาก็เลยค่อนข้างที่จะดูอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะดูอยู่ ถ้าถามว่าเขาสนใจในตัวเราไหมสนใจนะคะ แต่ยัง based on ของความเป็นเพื่อนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าการดูดวงเนี่ยนะคะ Pick a card เนี่ยเป็นการดูดวงแบบ general นะคะ ถ้าใครอยากดูให้มันตรงแนะนำดูส่วนตัวนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ก็วางไว้หรือว่าดูเพื่อเป็นไกด์เพื่อความบันเทิงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ Learning ยังเป็นลักษณะของการที่เรียนรู้กันและกันอยู่อ่ะ อืม นะคะ มีลักษณะของการที่มองคิดถึงกันในแง่ดีนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่า เออ คนนี้ใช้ได้ เป็นคนที่แบบว่ารู้สึกดีต่อกันนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกัน การพูดคุยกันอาจจะแบบเป็นการรู้สึกว่าให้กำลังใจกันหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ช่วยเยียวยาให้กำลังใจกัน อยู่ด้วยกันเรารู้สึกค่อนข้างสนุกสนาน ค่อนข้างมีเรื่องดีๆเข้าหากันนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ว่าให้ระวังตอนเอ่อท้าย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 เดือนนะคะ ให้ระวังเรื่องของท้ายท้ายเดือนว่าจะมีเรื่องของการเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง หรือว่าความเซนซิทีฟอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักมาให้เราบ้างนะคะ เป็นลัคนาราศีอะไรนะคะ ลัคนาราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักมาให้เราคือราศีธนูนะคะ ราศีเมษ โอ้ ธาตุไฟมาแรงนะคะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ธาตุน้ำนะ ทีนี้เรามาดูวันนำโชคทางด้านความรักของเรากันบ้างนะคะ ว่าวันไหนที่เหมาะกับเรานะคะ วันพฤหัสนะคะ ก็วันพฤหัสก็จะเป็นวันนำโชคของเรานั่นเองที่เราอยากจะชวนเขาไปแฮงเอาท์ไหม ส่งข้อความไหมเอ่อหรือว่าอาจจะเป็นทักไปพูดคุยไหมโทรหาไหมนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะโอเคค่ะถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะคลิปดวงต่อๆไปมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณทันทีเพียงแค่คุณกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอเคมาถึงกองที่สามนะคะหรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงนะคะเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงไหนขอดูซิ นะคะเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงขอดูหน่อย Trixie เราเป็นคนที่ร่าเริงมีความสุขนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่าเอ่อเวลาที่มีอะไรเราค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะเราเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีแต่ว่าเราเป็นคนที่ sensitive นิดนึงนะคะเวลาที่เรา hurt อะไรเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ hurt หนักหรือว่าเราเป็นคนที่บอบบางเวลาใครว่าอะไรเราเรามักจะเสียใจค่อนข้างเยอะนะคะเรามีนิสัยที่เป็นลักษณะของความมั่นคงค่อนข้างสูงเช่นเขามองว่าถ้าเราชอบใครหรือว่าโฟกัสเรื่องของอะไรเราก็จะมั่นคงกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะยาวนานนะคะคือสิ่งที่เขามองและเขารู้สึกว่ามันเหมือนโชคชะตาหรือเปล่าที่ทำให้เรากับเขามาเจอกันเขารู้สึกพิเศษเขารู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่ทำให้เขารู้สึกพิเศษและเขาเชื่อว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีความเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะคือเขาค่อนข้างสนใจคุณแหละนะคะอันนี้ค่อนข้างบอกว่าสนใจเลยเพราะว่าไพ่ Universe บอกค่อนข้างชัดนะคะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างหรือว่าโชคชะตาที่นำพาให้เรากับเขามาเจอกันนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาคิดยังไงกับเราขอดูหน่อยสิ Find a way นะคะเขาเหมือนค่อนข้างที่จะหาทางมารู้จักเรามากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเราจะอยากคุยกับเขาไหมนะคะหมายถึงว่าเราจะเปิดโอกาสให้เขามากน้อยแค่ไหนนะคะเขาอาจจะบอกว่าคิดว่าการเข้าหาคุณเนี่ยไม่ใช่การเข้าหาแบบ จีบตุ้มทีเดียวนะคะแต่จะเป็นลักษณะของการที่ค่อยๆเข้าหาค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเนี่ย coloring นะคะค่อยๆจูนกันทีละนิดทีละนิดนะคะเขาค่อนข้างที่จะ รู้สึกอบอุ่นนะคะถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับเราเขาชอบเราแหละนะคะเขาชอบเราแล้วก็พยายามหาหนทางที่จะรู้จักเรามากขึ้นแต่ว่าเขาไม่รีบร้อนนะคะเขาอยากให้เรารู้สึกค่อยเป็นค่อยไปไม่อยากให้เราตกใจแล้ววิ่งหนีนะคะเขารู้สึกอยากให้เรากับเขามีความรู้สึกอบอุ่นกันแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้กันค่อยๆจูนกันนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไง Lively มีแนวโน้มที่จะ อืม ค่อนข้าง มันเหมือนว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นนะคะ เช่นอาจจะมีการแบบรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้ดีจังเลยนะคะ มีความรู้สึกพิเศษตื่นเต้น หรือว่ามีการทำกิจกรรมกิจกรรมร่วมกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะยังไม่หวือหวานะคะ มันจะเป็นลักษณะของการที่แนปมันไม่ใช่เป็นลักษณะของการที่ เอ่อ นับในที่นี้นะมันไม่ใช่ลักษณะของการหยุดอะติวรู้สึกว่ามันยังเป็นลักษณะของการที่มันยังมีการเคลื่อนไหว แต่มันเป็นการหยุดพักช่วงเวลาสั้นๆน่ะนะคะ มันเป็นลักษณะของการพักนิดหน่อยมากกว่านะคะ ก็แนวโน้มความสัมพันธ์น่าจะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นมากกว่านะคะ ไพ่พีซออกมา อืม สรุปนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจ รู้สึกสนใจกันมากขึ้น แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นไปแบบ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม อย่างเงี้ย มันจะยังไม่ใช่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่อย่างนั้น มันจะค่อยๆ ค่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า โห มันดูนิ่งจังเลย มันดูแบบแทบจะไม่เคลื่อนไหว แต่จริงๆมันเคลื่อนไหวอยู่นะคะ แต่ว่ามันน้อยมากนั่นเองนะคะ ค่อยๆดูกันไป ไม่ต้องรีบนะคะ ทีนี้เราดูนะคะ ราศีที่จะนำโชคทางด้านความรัก นะคะ ราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักของเรา คือลัคนาราศีอะไรนะคะ ลีโอ ราศีสิงห์นะคะ สกอร์ปิโอ ราศีพิจิก Earth นะคะ ก็จะเป็นมังกรกันพฤษภนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูวันนำโชคของเรากันบ้าง วันนำโชคทางด้านความรักของเรา จะเป็นวันไหนกันนะคะ ไหนขอดูซิ วันอังคารนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจีบ คุณอยากยิ้มให้ คุณอยากส่งสัญญาณอะไร หรือว่าเข้าไปคุยบ่อยๆเนี่ย แนะนำว่าวันอังคารอาจจะเป็นวันนำโชคของคุณนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะคะ มันจะแจ้งเตือนคลิปดวงใหม่ๆไปที่คุณทันทีที่มีการอัปโหลดคลิปดวงใหม่ๆ เพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติว Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สี่กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกผีเสื้อสีส้มดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ อืม เขาคิดว่าเราเป็นคนยังไง Bright เราเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่า ไม่ค่อยคิดร้ายกับคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดร้ายกับคนอื่น เราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบจริงใจและเปิดเผยนะคะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบชอบความแตกต่างนะคะ เราเป็นคนที่เป็นสายฮีลนะคะ เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่น เป็นคนที่ชอบ take care คนอื่น เรามีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่วางตัวใช้ได้ในสังคม อืมนะคะ เป็นคนที่วางตัวดีในสังคมนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขามองเราเข้ามา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับเรานะ เขาคิดยังไงกับเรา ขอดูหน่อยสิเกตเขาค่อนข้างที่เปิดใจกับเรานะคะ คือเขาค่อนข้างที่จะไม่ปิดกั้นกับเรานั่นเองนะคะ เขาค่อนข้างที่จะรู้ว่าเราสนใจเขานะคะ หรือเขาค่อนข้างที่จะคิดว่าเราสนใจเขาแต่เราไม่แสดงออกเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกพิเศษให้เขาอยู่นะคะ แล้วก็มีแต่ว่าแบบเรายังไม่ได้โฟกัสที่เขาขนาดนั้นนะคะ เรายังมีการมองคนอื่นอยู่บ้างนะคะ แต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราชอบคิดว่าเขารู้นะคะ แล้วเขารู้สึกดีกับเราไหม โรแมนติกมันเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าเขาค่อนข้างสนใจเรา แล้วเขาก็รู้ว่าเราสนใจเขาอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเอง สรุปคือเขาค่อนข้างที่จะเปิดใจกับเรานะนะคะ ถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยมันมันสามารถเป็นไปได้เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะว่าไพ่เกตมันเกิดขึ้นนะคะ อันแรกแล้วไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่โรแมนติกนะคะ ฉะนั้นมันเป็นมีลักษณะของการที่จะเปิดใจเข้าหากันได้นะคะ เขาไม่ได้ปิดกั้น เขาก็มองว่าเราเป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่ง แล้วก็สนใจในตัวเราไม่น้อยเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงนะ อืมนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ในลักษณะของการที่แสดงออกเชิงชู้สาวนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องที่ทำให้กระตือรือร้นหรือว่าเรื่องที่ทำให้ลุ้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการพูดคุยหรือว่ามีการคิดถึงการปรับจูนกันมากขึ้นเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการที่ มองถึงกันในแง่ดีอะเวลาคิดถึงกันแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างดีในสายตาเขาเลยนะคะ ถ้าถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอีกหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะกระเตื้องไหม ช่วงแรกมันจะนิ่งๆนะคะ แต่ว่าผ่านไปสักพักมันจะมีลักษณะของการจูนกัน แล้วก็มีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมองเราในแง่ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะ เรามาดูราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักของเรานะคะ ลัคนาราศีที่จะนำโชคทางด้านความรักของเราคือ ราศีเมถุน นะคะ คนธาตุดินคือ มังกรกันย์พฤษภ ราศีสิงห์ นะคะ แล้วก็วันนำโชคในทางด้านความรักของเราจะเป็นวันไหนไหนขอดูซิวันนำโชคทางด้านความรักของเรา วันเสาร์นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากส่งข้อความติดต่อนะคะ หรือว่าชวนออกไปแฮงเอาท์นะคะ ลองดูวันเสาร์อาจจะเป็นนำโชคของคุณก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดวงต่อๆไป มันจะแจ้งเตือนไปที่คุณเพียงแค่คุณกด subscribe และกดกระดิ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ พอมีเวลานะคะ หรือว่ามีโอกาสดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ติวกับ Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ